คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กคนมีผู้ใหญ่แนะนำไม่อย่าเสียอย่าหาทำครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ค่าย jokergaming นะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาทุน400นะครับเสียงเป็นไร นะไม่เป็นไรมาทุน400ครับผม มาลอง75ดูนะครับขอว่าโรม่าแตกนะ ไม่รู้จะแตกจริงไหมนะครับ75สัก2รอบนะครับผม ไปครับ เรียบร้อยครับผมโดนแดกครับมา45ครับผม เข้าขวานครับผมมา
<coughs> ผมว่าพูดดีๆเลยครับผมเริ่มเหนื่อยคอแล้วนะ <laughs> มา60ครับผม หุยโบนัสเกือบเข้า โอเคครับบวก40ครับ เข้าจริงไหมเนี่ย บวกมา180ครับผมนะ มาทุน400โดนไหมวะ280โอ้ยโลไม่หล่นวะ นะครับผมนะมา500เรา หยุดเทอร์โบครับไป75ดู ไม่เต็มแถวนะครับ เสียดายเอาหมุนมา โอเคครับ เหยียบช่อง3ไปโล่ช่อง2มา ฟาบโอ้โห คนละทีบโลกเลย มา45เปิดเทอร์โบสัก3รอบครับ2 3มา150ดูนะ สาธุพลังจงสถิตในตัวข้าไป พับโอ้450ปั๊บได้อีก50ได้อยู่ได้อยู่ ได้นี้นิดหน่อยๆ ไปครับ ไปอย่างเต็มแถว900โอ้โหสิงโตอีกสวยครับพัน รอดตายถอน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 
ต้องถอนสิครับผมอย่างนี้นี่เล่นสัก2,000นะครับผม แตกจริงด้วย แตกจริงด้วยนะครับผม สิงโตมาทันที โอ้โห สวยงามครับผมนะมาทุน400นะครับผมแตก 2,000 ได้ 1,600 นะครับนะโอเคแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับผมกราบสวัสดีครับผม